รีวิววิธีการขอวีซ่าเชงเก้นสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงโควิด คือออฟใช้คำว่าโควิด เพราะว่าในตอนโควิดหน้าเว็บของทาง วี เอฟ เอส ของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันเปลี่ยน คือมันเป็นแบบดูยากละกัน เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เออออฟเคยมีวิดีโอวิธีการขอวีซ่าเชงเก้นสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้ว ซึ่งถ้าไปดูวิดีโอนั้นเนี่ยหน้าตาจะสวยงาม อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกที แล้วก็เว็บไซต์ที่เราขึ้นตรงนี้นะ อยากให้เพื่อนๆจดเว็บไซต์นี้เอาไว้ ดับเบิลยู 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 ดอท gonoguide ดอท คอม สแลช วีซ่า นะ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้วิดีโอ แล้วก็สองลิงก์ข้างล่างคือของทาง วี เอฟ เอส ของสวิตเซอร์แลนด์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทำไมถึงต้องมีภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ก็คือในหน้า gonoguide ดอท คอม สแลช วีซ่า เนี่ย Visa ภาษาอังกฤษนะ V I S A นะ เราก็จะมีของเดิมอยู่แล้ว นี่คือการกรอกใบสมัคร ก็คือเราจะสามารถมาดูเนื้อหาที่เราเคยทำเอาไว้ได้ แล้วก็มันจะมีเกี่ยวกับเขียนจดหมาย แนะนำตัวจดหมายเชิญอะไรก็หาดูได้ในนี้เลย ก็ตอนนี้เรามาดูหน้า วี เอฟ เอส ของสวิตเซอร์แลนด์นะ ที่เป็นภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษเราจะใช้ในตอนไหนเดี๋ยวจะบอก ก็คือให้เพื่อนๆดูที่เมนูตรงนี้นะ เดี๋ยวจะบอกเรื่องของใบสมัครเราโหลดที่ไหน รายการเอกสารเราโหลดที่ไหน แล้วก็เรื่องของการนัดหมาย แล้วก็อื่นๆที่เราอาจจะจำเป็นต้องใช้ เข้ามานะ คลิกที่คำนี้ คือหน้าเว็บเนี่ย ถ้าเป็นคนก็คือคนไม่ได้แต่งหน้า ปกติจะเป็นแบบสวยงามนะ ก็คือออฟก็เลยบอกว่าช่วงโควิด เพราะว่าเขาอาจจะแบบยังหมดงบหรืออะไรพวกนี้นะ เขาก็เลย <laughs> เขาเลยใช้หน้าเว็บนี้ไปก่อนนะ ฉะนั้นถ้ามันกลับมาเป็นหน้าเว็บแบบเดิมเมื่อไหร่เนี่ย ก็ไปใช้วิดีโอเดิมที่ออฟเคยทำไว้ได้ อ่ะ เราก็คลิกที่เมนูนี้นะ ยื่นคำร้องขอวีซ่า จากตรงเนี้ยเขาก็จะมีบอกเป็นขั้นๆแล้ว เอาในส่วนของใบสมัครก่อน ตรงนี้เขาบอกว่าคำแนะนำการปฏิบัติตามขั้นตอน เอาใบสมัครก่อน ก็คือไปที่ข้อที่สอง จิ้มตรงที่ดูเพิ่มเติม มันก็จะเป็นแถบเลื่อนลงมาใช่ไหม อ่า แล้วก็ตรงเนี้ยใบสมัครก็คือสามารถโหลดได้สองช่องทาง ช่องทางแรกก็คือตรงนี้เลย โหลดโดยตรงเลย คือตัวอักษรสีส้มเนี่ย เมื่อท่านพร้อมยื่นคำร้องแล้วให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์มการยื่นคำร้องขอวีซ่าจากที่นี่ ไอ้สีส้มเนี่ยจิ้มไปมันก็จะเป็นใบสมัคร คือต้องบอกก่อนว่าปกติไอ้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาจะกรอกทางออนไลน์ แต่พอมาเป็นหน้าตาเว็บแบบนี้แล้วเนี่ย ซึ่งน่าจะเป็นชั่วคราวเนี่ย เขาให้กรอกทางใบสมัคร ก็คือว่าเราก็จะต้องกรอกเป็นใบสมัครเป็นใบๆเป็นแบบออฟไลน์นั่นเอง ก็เฉพาะในช่วงนี้แหละ ในช่วงโควิดนะ ที่หน้าเว็บมันเป็นแบบเนี้ย ก็คือจิ้มได้จากตรงนี้เลย หรือจะไปโหลดโดยตรงจากเว็บไซต์ของสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ แล้วทีนี้ทำไมเราต้องมีไอ้ลิงก์ภาษาอังกฤษมาด้วย เพราะว่าในวันที่ออฟพูดวิดีโอเนี่ย ไอ้ลิงก์เนี่ยจิ้มไปแล้วมันโหลดไม่ได้ แต่เวอร์ชันภาษาอังกฤษโหลดได้ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะ แล้วเราก็ Apply for a visa ก็คือยื่นคำร้องขอวีซ่าเหมือนกัน แล้วเราก็มาที่ข้อ สอง เหมือนกัน ตรงนี้นะ View more เนี่ย ไอตัวสีส้มๆ แล้วมันก็จะเป็นแถบเลื่อนลงมาใช่ไหมตรงเนี้ยเขาจะมีบอกเลย เนี่ย download your visa application form here ไอตัวเนี้ยสีส้มๆ อันแรกเนี่ย มันจะมีวงเล็บ English slash German ไอตรงเนี้ยคือใบสมัครที่กดโหลดได้เลย แต่ภาษาไทยในวันที่พูดเนี่ยโหลดไม่ได้ แล้วก็ถัดมาคือจะบอกตำแหน่งพิกัดของใบสมัครที่อยู่ในเว็บไซต์ของสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์นะ เผื่อว่ามันมีปัญหาอะไรกับตรงเนี้ยแล้วมันโหลดไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆไปดูในนั้นได้ ก็คืออัพจะจิ้มตรงนี้คำนี้เลยนะ สถานเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย มันจะมาโผล่ที่หน้านี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องคลิกคำว่าทางซ้ายนะ Visa Entry and Resident in Switzerland ทางซ้ายบนเนี่ยนะ แถบทางซ้ายด้านบนสุด อันบนสุด แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมตรงนี้นะ Application for Schengen Visa and Procedure ตรงเนี้ยตรงกลางมันมีสองคอลัมน์ใช่ไหมตรงกลางคอลัมน์ซ้ายแถวสอง Application for Schengen Visa and Procedure พอคลิกมาอีกปุ๊บ โอ้ มันหลายหน้าหน่อย Application for Schengen Visa and Procedure ตรงนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยคือของเดิมมันหุบอยู่ แล้วก็จิ้มมาปุ๊บ มันก็จะเลื่อนลงมาว่า เนี่ย English ขีดเยอรมันเนี่ย นี่คือใบสมัคร กดโหลดจากตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ในหน้านี้นะ มีรายการเอกสารด้วยนะ ตรงนี้นะ ถ้าท่องเที่ยวนะ ก็เป็นคำว่า tourist ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เลย Schengen Tourist Visa จิ้มไปปุ๊บจะเป็นรายการเอกสาร แต่ถ้าเกิดเป็นเยี่ยมเยียนก็นี่เลย Visitor อ๋อ มันมีภาษาไทยด้วยนะ รายการเอกสารภาษาไทย Visitor in Thai ก็เนี่ย Schengen Visitor Visa ก็เป็นรายการเอกสารภาษาไทย อ่า Tourist ก็มีภาษาไทยนี่ Tourist in Thai ก็ Schengen Tourist Visa ภาษาไทยเหมือนกัน ก็คือหน้านี้มีโหลดได้ครบเลยทั้งใบสมัครที่เป็นแบบออฟไลน์ ก็คือปริ้นออกมาเขียน แล้วก็เป็นรายการเอกสารภาษาไทย ก็คือมีวงเล็บ in Thai ต่อท้าย ต่อมาก็คือส่วนของใบสมัครเนี่ยออฟมีคลิปแยกไว้อยู่แล้วนะ แต่ว่าออฟขอพูดเฉพาะส่วนสำคัญนิดนึง คือออฟจะขอเน้นเฉพาะบางข้อนะ ก็คือข้อ สามสิบ ของใบสมัครวีซ่าเนี่ย เราจะต้องกรอกชื่อผู้เชิญ ถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยว ตรงนี้ก็จะกรอกเป็นชื่อของโรงแรมที่เราพักที่แรก คืนแรกหรือที่แรก เท่านั้นแค่ที่เดียว แล้วก็ที่อยู่กับอีเมล แล้วก็เบอร์โทร ส่วนของเยี่ยมเยียนก็อ่าตรงนี้เป็นชื่อผู้เชิญ ชื่อนามสกุลเสร็จแล้วก็ตรงนี้ที่อยู่อีเมล แล้วก็เบอร์โทรเหมือนกัน ข้อ สามสิบเอ็ด ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนไม่ต้องกรอก อันนี้สำหรับเรื่องของธุรกิจ แล้วเรากระโดดมาข้อ สามสิบสอง ก็คือถ้าเป็นท่องเที่ยวต้องติ๊กข้อนี้ by the applicant himself herself คือออกค่าใช้จ่ายเอง แล้วก็ส่วนนี้ส่วนใหญ่จะติ๊กคำว่า cash แล้วก็ใครมีบัตรเครดิตก็ credit card แค่นี้สำหรับท่องเที่ยวติ๊กตรงนี้ เยี่ยมเยียนไม่เกี่ยว แต่ถ้าเป็นเยี่ยมเยียนดูหน้าถัดไป ก็คือติ๊กตรงคำว่า by a sponsor ก็คือคนที่ออกเงินให้คือผู้เชิญ แล้วก็ติ๊กเพิ่มเติมที่ตรงนี้ refer to in field thirty or thirty-one ถ้าคนเชิญเป็นคนออกเงินให้ด้วย ก็คือตามที่บอกเมื่อกี้ ติ๊กอันนี้แล้วก็อันนี้ อ่าแต่ถ้าเกิดคนเชิญไม่ได้เป็นคนออกเงินให้ ก็คือติ๊กอันนี้ by sponsor นี่แล้วก็ติ๊กไอช่องนี้ other แล้วก็เขียนชื่อของคนออกเงินให้ แล้วก็ mean of support นี้ก็เป็น cash เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ all expense cover during the stay เอาย่อๆ ต่อมาก็คือการดาวน์โหลดรายการเอกสาร ให้เราดูที่เมนูยื่นคำร้องขอวีซ่าเหมือนเดิม แล้วก็ดูที่ข้อหนึ่ง มันจะเป็นคำว่าค้นหาใช่ไหมแล้วก็จิ้มตรงนี้ที่ตัวสีส้มนี่ดูเพิ่มเติม แล้วก็กดตรงคำว่าประเภทวีซ่า แล้วมันก็จะมาหน้านี้ประเภทวีซ่าเนี่ยอ่าก็จะมีท่องเที่ยวแล้วก็เยี่ยมเยียน เดี๋ยวจะพูดทีละอันเอาท่องเที่ยวก่อน อันนี้คือกดมาตรงวีซ่าท่องเที่ยวแล้ว แล้วมันจะมีเมนูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะบอกค่าธรรมเนียมวีซ่า แล้วก็นี่คือรายการเอกสาร เอกสารประกอบการพิจารณา แล้วก็ อื่นๆ ก็ลองดูกันเสร็จแล้วรายการเอกสารก็ตรงนี้เลย เอกสารประกอบการพิจารณาสำหรับวีซ่าท่องเที่ยว ซึ่งก็คืออันเดียวกับที่ของสถานทูตที่พูดเมื่อกี้แหละ เป็นภาษาไทย ส่วนของเยี่ยมเยียนก็เหมือนกัน ก็คือไอ้ตรงแถบตรงเนี้ยก็คลิกที่คำว่าเอกสารประกอบการพิจารณา แล้วก็ตรงนี้เลย ตัวสีส้ม เอกสารประกอบการพิจารณาสำหรับวีซ่าเยี่ยมเยียน แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าเอกสารใด ๆ ที่เป็นภาษาไทยจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ ทุกอย่างที่เป็นภาษาไทยก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนมากมักจะเป็นเอกสารราชการ ส่วนของรายการเอกสารเนี่ยเรามีอีกคลิปหนึ่งที่แยกไว้นะ อันนั้นจะอธิบายอย่างละเอียด แต่ว่าอันนี้อัพจะขอสรุปเฉพาะส่วนที่ต่างกันระหว่างท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยียน อันนี้อัพย้ำอีกทีนึงว่าเขาบอกนะว่าเอกสารราชการคือเอกสารใดๆที่เป็นภาษาไทยต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่จะเป็นราชการอย่างเช่น ทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส ทะเบียนหย่าใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรพวกเนี้ยอ่าแล้วก็ทีนี้รายการเอกสารที่ต่างกันระหว่างท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยียนนะจะเอาท่องเที่ยวก่อน ก็คือหมายความว่าเยี่ยมเยียนไม่ต้องเตรียม เฉพาะท่องเที่ยวอย่างเดียวนะ อันแรกก็คือหลักฐานการจองที่พักหรือโรงแรม ซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องจองตั้งแต่วันแรกที่เราเหยียบสนามบินเลย ถึงแม้ว่าเราจะเหยียบตอนห้าทุ่มก็ตามนะ ก็จะต้องจองของวันนั้นด้วย แล้วก็ห้าม cancel โรงแรม ห้ามยกเลิกจนกว่าเราจะทราบผลวีซ่า แล้วก็ถัดมาก็คือ itinerary ก็คือแผนการเดินทาง โดยส่วนตัวเราทำเป็นแค่ตารางนะ ตารางเหมือนไอ้นี่แหละ แล้วก็บอกว่าเออวันนี้วันที่หนึ่งไปเมืองไหน ค้างเมืองไหน แล้วก็เดินทางด้วยอะไร เอาแบบแค่คร่าวๆ อาจจะมีใส่ชื่อสถานที่ท่องเที่ยวไว้บ้างอะไรเงี้ย ใครสะดวกจะบรรยายรายละเอียดก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ทำอยู่แค่นี้แหละ ทำแบบไม่ยาก แล้วก็สำหรับวีซ่าเยี่ยมเยียนก็คือหมายถึงว่าท่องเที่ยวไม่ต้องเตรียมพวกนี้ วีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้บอกอะไรมากเลยนะแต่ว่าให้ไปดูรายการเอกสารของเรานะเราจะอธิบายเอาไว้ก็คือเขาบอกแค่อย่างแรกคือ a sign invitation letter ซึ่งตรงเนี้ยก็คือจดหมายเชิญนั่นเองเนี่ยเขาก็บอกอยู่นะจดหมายเชิญจากเจ้าบ้านเป็นการยืนยันว่าผู้เชิญสวิตเซอร์แลนด์รอคอยผู้สมัครสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาไม่มีใบการันตีนะก็คือไม่ต้องทำใบการันตีเพราะว่าไม่มีแต่ว่าผู้เชิญเนี่ยจะต้องส่งเอกสารอื่นๆซึ่งมันน้อยเกินไป อันนี้เขาไม่ได้บอกแต่แนะนำก็คือนอกจากจดหมายเชิญแล้วเนี่ยผู้เชิญก็ควรจะส่งหลักฐานการงานและการเงินของผู้เชิญด้วยเพื่อยืนยันว่ามีเงินเพียงพอที่จะ support เราระหว่างที่เราอยู่ที่นั่นจริงๆถึงตรงนี้จะไม่ได้บอกแต่ก็ควรจะส่งถัดมาคือที่สำคัญมากเลยก็คือหลักฐานความสัมพันธ์ถ้ากรณีเป็นญาตินะ พ่อแม่พี่น้องเป็นสามีภรรยาเนี่ยมันมีเอกสารราชการเชื่อมโยงอยู่แล้วใช่ไหมแบบแบบทะเบียนบ้านสูติบัตรทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นแฟนกันล่ะก็จะต้องมีรูปถ่ายนะที่เราเคยถ่ายคู่กับเขาแล้วก็รูปวิดีโอคอลรูปแชทตัวอักษรอะไรเงี้ยแคปไปให้เยอะๆส่งไปให้เยอะๆเพื่อยืนยันว่าเรากับเขารู้จักกันจริงแล้วก็ของผู้เชิญเนี่ยควรจะมีไอ้ตัวตราประทับอะที่เขาเคยมาไทยอะเพื่อยืนยันว่าเขาเคยมาไทยซึ่งก็คือหน้าด้านในของพาสปอร์ตของเขานั่นเอง ต่อไปก็คือการนัดหมายวันยื่นวีซ่าซึ่งตรงนี้เราสามารถทำล่วงหน้าก่อนได้เลยนะไม่จำเป็นว่าจะต้องกรอกใบสมัครเสร็จแล้วถึงจะทำได้ก็คือจองไว้ก่อนได้เลยยิ่งช่วงโควิดนี้เวลานัดหมายก็น้อยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็ควรจะทำให้เสร็จพอสมควรก่อนนะให้เราคลิกที่เมนูคำว่าจองการนัดหมาย แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ซึ่งออฟมีทำคลิปอีกอันนึงเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอคือลงไปตั้งสักพักแล้วก็คือวิธีนัดหมายวันยื่นวีซ่ากับ วี เอฟ เอส ในช่วงโควิดก็ไปดูเพิ่มในส่วนตรงนั้นได้เลยเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเมนูขอใช้บริการคำแปลกๆนะขอใช้บริการก็ต้องเลือกไอ้ศูนย์เป็นกรุงเทพก่อนใช่ไหมแล้วก็จะขึ้นมาว่าเอ่อค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะจำเป็นต้องใช้ก็คือบริการส่งพัสดุก็คือค่าส่งไปรษณีย์กรณีที่เราไม่ได้รับพาสปอร์ตคืนเองคือยื่นไปแล้วแล้วก็เขาพิจารณาแล้วพาสปอร์ตถูกส่งกลับคืนมาเราสามารถไปรับคืนเองได้หรือถ้าเราอยู่ไกลไม่สะดวกก็นี่เลยให้ส่งให้ก็มีเพิ่มเติมสองร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ถ่ายรูป ก็คือเราสามารถไปถ่ายที่นั่นได้เลยรูปถ่ายจะได้ถูกต้องตามกฎก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท ต่อมาสุดท้ายแล้วก็คือส่วนของค่าธรรมเนียมวีซ่าค่าธรรมเนียมวีซ่าเชงเก้นตอนนี้นะจะอยู่ที่แปดสิบยูโรสามารถขอล่วงหน้าได้หกเดือนนับจากวันยื่นขอวีซ่าคือหมายถึงว่าไปยื่นวันไหนก็นับไปเลยอีกหกเดือนวันเดินทางของเราสามารถยื่นล่วงหน้าได้หกเดือนก็แปดสิบยูโรเป็นค่าธรรมเนียมสถานทูตจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทแล้วก็จะมีค่าบริการของ วี เอฟ เอส อีกเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทรวมแล้วก็ประมาณ สามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาทตัวเลขที่ว่ามานี้อาจเปลี่ยนแปลงได้นะฉะนั้นเพื่อนๆต้องมาดูค่าใช้จ่ายต่างๆอีกทีนึงนี่คือกรณีที่เราไม่ได้ใช้บริการเสริมอื่นๆส่วนของค่าธรรมเนียมก็คือคลิกที่เมนูค่าธรรมเนียมวีซ่าซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่เราดาวน์โหลดเอกสารสุดท้ายแล้วก็คือเราต้องไปยื่นที่ไหน ก็ตรงเมนูคลิกคำว่าไปยังศูนย์ เสร็จแล้วเราก็เลือกกรุงเทพณวันที่พูดเนี่ยเขาจะให้ยื่นที่ตึกจามจุรีสแควร์นะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟใต้ดินสามย่านจามจุรีสแควร์ชั้นสี่แต่ว่าเราต้องมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะเผื่ออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับอย่าลืมนะครับเว็บไซต์ gonoguide dot com slash visa นะครับสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้เลยเรามีลงไว้ให้ทุกหัวข้อที่เราได้เคยทำมานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูแล้วมีคำถามที่สงสัยใดๆก็สามารถสอบถามกันได้เลยที่ใต้วิดีโอนี้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ